ไปดูผู้ติดเชื้อรายใหม่ของต่างประเทศกันท่านผู้ชมนะฮะไปที่สหรัฐอเมริกาเขารายงานผลการวิเคราะห์ข้อมูลตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 ของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์เขาพบว่ามันทำลายทุบสถิติเดิมอีกแล้วท่านผู้ชมนะฮะผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยภายใน 24 ชั่วโมงเนี่ยของวันจันทร์ที่ 10 มกราคมที่ผ่านมาตัวเลขอยู่ที่ 1,485,764 คน 1.48 ล้านนะท่านผู้ชมพูดง่ายๆถือว่าสูงนะฮะจากเดิมเนี่ยที่ผมอ่านไปจำไม่ผิด1.2 ล้านนะก็เป็นการทุบสถิติรายวันอีกแล้วซึ่งเพิ่มจากเดิมเนี่ยสถิติเดิมเนี่ยเมื่อวันจันทร์ที่ 3 มกราคมเนี่ยถึง 27% เขาบอกการเพิ่มขึ้นของผู้ติดเชื้อรายใหม่อย่างต่อเนื่องเนี่ยยังทำให้ผู้ติดเชื้อรายวันในรอบ 7 วันเนี่ยเฉลี่ยแล้วนะเฉลี่ยแล้วอยู่ที่วันละ 767,000 คนนอกจากนี้ตัวเลขผู้ป่วยที่ยังต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ยนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอยู่ที่ 146,000 เคสซึ่งมากกว่าสถิติเดิมเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยตัวเลขอยู่ที่ 132,000 กับ 51 เคสก็เพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะฮะประมาณสักแสนกว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเขาบอกแม้ตัวเลขผู้ติดเชื้อจะเพิ่มมากขึ้นนะและก็เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นด้วยแต่กลับกันไปที่ตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยกลับต่ำเหลือเพียง 11% เท่านั้นซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่ต่ำมากนะกว่าค่าเฉลี่ยผู้ติดเชื้อรายใหม่ศูนย์ป้องกันโรคติดต่อสหรัฐเนี่ย CDC ท่านผู้ชมนะก็เปิดเผยว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่สหรัฐในรอบสัปดาห์นี้นะฮะก็คิดเป็นร้อยละเนี่ยก็คือ 98% เป็นผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนสัปดาห์ที่แล้วโอมิครอนอยู่ที่ 95% สัปดาห์นี้ 98% นั่นหมายความว่าเดลต้าถูกกลืนไปด้วยโอมิครอนเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมนะเป็นสายพันธุ์หลักไปแล้วด้านดร.สกอตเนี่ยเขาเป็นอดีตผู้อำนวยการอาหารและยาหรือ FDA ของสหรัฐเนี่ยแหละเขาเปิดเผยกับนักข่าวว่าคาดการณ์ว่าจากการระบาดของโควิดระลอกล่าสุดนี้เนี่ยจะทำให้มีชาวอเมริกันเนี่ยจำนวนประมาณสัก 30-40% เนี่ยของจำนวนประชากร 330 ล้านคนเนี่ยนะฮะติดเชื้อก่อนที่การระบาดจะยุติลงนะฮะนั่นหมายความว่าก็ต้องรอให้ติดเชื้อไปแล้วก็รอให้การระบาดมันลดลงไปเองยอดผู้ติดเชื้อตกใจมากเลยนะ 1.4 ล้าน 1.4 ล้าน ประเทศไทยเนี่ยวันละตอนนี้นะวันละไม่ถึงหมื่นก็ถือว่าแตกต่างกันค่อนข้างเยอะด้วยจำนวนประชากรด้วยแหละแล้วก็ความแตกต่างอีกด้านหนึ่งคือคนไทยเนี่ยจะไปไหนเขาใส่แมสตลอดแต่ชาวยุโรปก็ดีอเมริกาก็ดีต่างประเทศก็ดีเขาคิดว่าคนที่ป่วยเท่านั้นแหละคือคนที่ต้องใส่แมสเพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่แมสก็อาจจะไม่สำคัญสำหรับเขาก็เลยทำให้ยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยมันสูงขึ้นแต่โชคดีที่คนไทยเนี่ยจะไปไหนมาไหนก็ระวังตัวใส่แมสตลอดเพราะฉะนั้นทำต่อไปนะครับทำดีแล้วครับทุกคนสู้ๆนะฮะเป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับ